ต่อมานะคะเรามาดูโจทย์อสมการอย่างยากบ้างนะคะอสมการอย่างยากก็จะมีค่าสัมบูรณ์เข้ามานะคะ 4x ลบ5นะคะส่วนด้วย1ลบ 2x ใส่ค่าสมบูรณ์นะคะน้อยกว่าเท่ากับ4แบบนี้เนี่ยให้เราแยกดีกว่านะคะเราใช้คุณสมบัติกำลังสอง แยกแบบนี้ จากนั้นก็ย้ายขึ้นไปทำอะไรเลยคูณเลยนะคะ แบบนี้นะคะจากนั้นยกกำลังสองทั้งสองข้างไปเลยนะคะตัวนี้ยกกำลังสองก็ absolute หลุดออกไปนะคะแต่กำลังสองยังอยู่นะอย่างนะคะระวัง4กำลังสองคือ16นะคะก็เป็นตัวนี้กำลังสองงั้น ยกกำลังสองโดยกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ4 4 16นะคะ ลบ2หน้าหลัง4 2 8 8 5 40x บวกหลังกำลังสองคือ25 16เขียนเอาไว้ก่อนหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ เอา16คูณเข้าไปกลายเป็น16ลบ16 4 64x 16 4 64x กำลังสองนะคะ ย้ายไปข้างเดียวกันให้หมดพี่ย้ายไปทางนี้ให้หมดแล้วกัน 16x กำลังสองนะคะลบ 64x กำลังสองลบ 40x บวก 64x นะคะบวก 25 แล้วก็ลบด้วย 16 น้อยกว่า 0 นะคะสองตัวนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะลบอะไร ลบ 48x กำลังสองนะคะ ตัวนี้ล่ะคะ บวก 24x ตัวนี้ล่ะคะบวก 9 น้อยกว่า 0 เป็นไงคะติดลบเราเอาลบ 3 หารตลอดไปเลย3 1 3 3 6 18ลบ3 8 24 3 3 9นะคะเครื่องหมายเปลี่ยนถูกไหมคูณหรือหารด้วยติดลบเครื่องหมายเปลี่ยนจากนั้นเราทำอะไรคะแยก factor ไปเลยนะคะแยกออกมา คูณกันได้ตัวหน้าคืออะไรคะ4กับ4คูณกันได้ตัวหลังคืออะไรคะ3กับ1คูณไขว้ลงมาคือ4คูณไขว้ขึ้นไป12มีทางบวกหรือว่าลบกันได้ตรงกลางไหมมีก็คือลบแล้วก็บวกนะคะตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกเช็คเครื่องหมายตัวหลังนะคะได้ถูกไหมลบคูณบวกได้ลบนะคะกลายเป็น4ลบ3 4บวก1นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ x ของเราก็จะมากกว่าอะไรคะ3ส่วน4กับลบ1ส่วน4นั่นเองนะคะ โทษทีนะคะ ตรงนี้มีเท่ากับก็ต้องเป็นเท่ากับเท่ากับต่อมาเรื่อยๆนะคะ เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับนะคะนี่ก็จะเป็นเท่ากับถูกไหมดังนั้นเราก็เขียนเส้นจำนวนนะคะลบ1ส่วน4กับ3ส่วน4นะคะ มากกว่าถูกไหมบวกลบบวกไปทางบวกมีเท่ากับด้วยก็ทึบนะคะ แบบนี้ เวลาเราเขียนช่วงเราก็จะเขียนว่า x เป็นสมาชิกของลบ infinity ถึงลบ1ส่วน4ปิด union กับ3ส่วน4ถึง infinity เปิดนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อ2นะคะ absolute ของ x ลบ1นะคะคูณ absolute ของ x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ absolute ของ x บวก2นะคะ แบบนี้เนี่ยให้เรานะคะ ย้ายตัวนี้เนี่ย มาหารนะคะ หรือหารด้วยตัวนี้ทั้งสองข้างของสมการก็ได้นะคะเราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ตัวนี้หารกันได้อะไรได้1ถูกปะ นะคะ จากนั้นเมื่อเราพิจารณาแบบนี้เนี่ยค่าสัมบูรณ์สามารถเป็นค่าสัมบูรณ์ใหญ่ก็ได้นะคะ ถูกไหมจากนั้นนะคะค่าภายใต้ค่าสัมบูรณ์เนี่ยสามารถถอดออกมาแล้วเป็นบวกค่าหนึ่งเป็นลบค่าหนึ่งได้ถูกไหมคะ อย่างนี้ถูกไหม นะคะจากนั้นเนี่ยให้เราพิจารณานะคะโดยการกำจัดส่วนนะคะเราจะต้องวิธีการกำจัดส่วนของตัวนี้เนี่ยเราจะไม่กำจัดเฉยๆเราจะคูณด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง2เพื่อให้ค่าเขายังอยู่นึกออกไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเอา x บวก2อย่างเดียวตัวนี้จะตัดแล้วหายไปในพจน์กลางดังนั้นเราจะไม่ต้องการให้เขาหายไปเราก็จะได้ติดลบ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2น้อยกว่านะคะเท่ากับ x ลบ1 x ลบ2แล้วตัวนี้ก็จะเหลือ x บวก2เพราะตัวนี้ตัดไปตัวหนึ่งนะคะเราก็จะได้ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2นะคะแบบนี้ให้แยกเป็นกรณีนะคะ เรามาดูกรณีที่1ก่อน กรณีที่1ก็คือลบ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ x ลบ1 x ลบ2 x บวก2นะคะคราวนี้ย้ายข้างนี้มาให้หมดเราจะเหลือ0นะคะ x ลบ1 x ลบ2 x บวก2จากลบย้ายมาเป็นบวกนะคะ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2จากนั้นจะเห็นตัวร่วมถูกไหมคะเราดึงตัวร่วมออกเลยค่ะ x บวก2เราจะเหลือ x ลบ1 x ลบ2ตัวนี้จะเหลือ x บวก2นะคะตัวเดียว ฝั่งนี้เป็น0เราก็จะได้ x บวก2อันหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเราคูณเข้าให้หมดหน้ากำลังสองใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้ลบ 3x บวก2นะคะบวก2กับบวก x นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ0 x บวก2ตัวนี้เราก็จะได้ x กำลังสองลบ 3x บวก x เหลือลบ 2x บวก4นะคะจากนั้น เราก็จะได้ x บวก2ตัวนี้แยก factor ไม่ได้นะคะถ้าแยก factor ไม่ได้ใช้กำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองหลังต้องเป็น1หรือเปล่าวะนะคะจากนั้นเนี่ย เป็น1ไปละ1ไม่เกี่ยวเราก็บวก1กำลังสองออกแล้วเรามี4อยู่ตรงนี้ถูกไหม นะคะอย่าลืมจากนั้น0นะคะเราก็จะได้ น้อยกว่าเท่ากับ x บวก2แล้วตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวก3นะ จากนั้นเราก็จะได้แต่ละวงเล็บออกมานะคะกลายเป็นตัวนี้ ฉะนั้น x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ2นะคะ แต่ว่าอะไรคะ x ต้องไม่เท่ากับลบ2นะเพราะว่าลบ2จะทำให้ส่วนเป็น0นั่นเองนะคะเราก็จะได้ว่าตัวนี้นะคะ ลบ2ก็จะเป็น โป่งถูกไหมคะ x จะเป็นสมาชิกของลบ2ไปจนถึง infinity นะคะแล้วเราก็จะได้อีกกรณีหนึ่งคือกรณีนี้ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะคะบวก3ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ย้ายข้างมานะคะเดี๋ยวพี่กลับเครื่องหมายนิดนึงนะคะ แล้วก็ย้ายไป กำลังสองนะคะมีทางไหมคะที่ยกกำลังแล้วจะได้ติดลบไม่มีฉะนั้นไม่มีจำนวนจริงใดในโลกนะคะที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริงดังนั้นตัวนี้ตัดไปเลยเราจะได้คำตอบนี้คำตอบเดียวในกรณีแรกนะคะต่อมากรณีที่2เรายังไม่ได้คิดฝั่งนี้เลยถูกไหมเราก็จะได้ x ลบ1นะคะ x ลบ2 x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง เหมือนเดิมนะคะเราย้ายข้างไปให้หมด x ลบ1 x ลบ2 x บวก2ลบ x บวก2ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0นะคะดึงตัวร่วมออกมา x บวก2ที่มันเหมือนกันถูกไหมคะเราก็จะได้ x ลบ1 x ลบ2ลบกับ x บวก2แบบนี้นะคะน้อยกว่าเท่ากับ0จากนั้นนะคะเราก็จะได้ ตัวนี้ คูณเข้าไปหน้ากำลังสอง ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลเหมือนเดิมนะคะเราก็จะเปิดวงเล็บเข้าไป จะได้ x บวก2กับตัวนี้ x กำลัง2ลบ 4x ตัวนี้หายไปนะคะน้อยกว่าเท่ากับ0 x บวก2ดึง x ออกนะคะเราจะได้ x ลบ4เท่ากับ0แบบนี้นะคะ x ของเราจะน้อยกว่าเท่ากับลบ2 0กับ4นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะข้อนี้เนี่ยอย่างที่บอกไป x จะต้องไม่เท่ากับลบ2ถูกไหมเพราะจะทำให้ส่วนเป็น0นะคะดังนั้นเราก็จะได้เส้นจำนวนเป็นลบ2 0 4 3ตัวบวกลบบวกลบนะคะน้อยกว่าเท่ากับไปทางลบถูกต้องไหมจากนั้นเราได้กรณีที่1กับกรณีที่2มาเรียบร้อยละ จากนั้นเอากรณีที่1กับกรณีที่2มาหาส่วนที่ซ้ำกันนะคะก็เขียนเส้นจำนวนยาวเลยแล้วก็เอาเส้นจำนวนแต่ละกรณีมาแปะแค่นั้นเองนะคะพี่จะเขียนกรณีนี้ก่อนปึ๊บเขียนไว้ข้างล่าง นะคะ แล้วกรณีนี้ไว้ข้างบนเห็นไหมคะ มีส่วนที่ซ้ำกันบริเวณไหนบ้างคะ บริเวณเดียวก็คือตรงนี้ถูกปะเราก็จะได้ละว่า คำตอบของเรานะคะจะอยู่ในช่วง เปิด0ถึง อันนี้เป็นปิดถูกไหมคะ เป็นปิด อันนี้ก็ต้องปิด นะคะอันนี้ก็ต้องปิด เราก็จะได้ปิดปิดนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ1มากกว่าเท่ากับ x นะคะแบบนี้เรายกกำลังสองทั้งสองข้างไปเลยเราก็จะได้ ตัวนี้นะคะเหมือนเดิม x กำลังสองหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ย้ายไปลบตัดกันตัดกันนะคะลบ 2x บวก1มากกว่าเท่ากับ0นะคะเอา ลบ1คูณตลอดเราจะได้ 2x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0ฉะนั้น x จะน้อยกว่าเท่ากับ1ส่วน2นะคะเราก็ไงคะเขียนเส้นจำนวนบวกลบนะคะไปทางค่า ลบถูกไหมก็เป็นแบบนี้ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า x เป็นสมาชิกของลบ infinity ถึง1ส่วน2ปิดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ